ความสัมพันธ์และฟังก์ชันแบบฝึกหัด 1.1 ข้อที่ 8 เป็นเรื่องของตัวผกผันของความสัมพันธ์โดเมนแล้วก็ range เขาบอกว่าให้เราหาตัวผกผันความสัมพันธ์ พร้อมทั้งหาโดเมนกับ range ของตัวผกผันความสัมพันธ์ที่เราหามาได้ ข้อแรก ตัวผกผันความสัมพันธ์นะคะเราหาได้มาจากการที่เราสลับที่สมาชิกตัวหน้ากับตัวหลังในแต่ละคู่อันดับ หรือเป็นการสลับสมาชิกของ x กับ y ด้วยกันนั่นเอง หรือเป็นการสลับโดเมนกับ range เพราะฉะนั้นตัวผกผันความสัมพันธ์ของข้อนี้ซึ่งเราเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ r ยกกำลังลบ1ก็จะเท่ากับ 2 1 ก็คือเกิดมาจากการสลับที่ของ 1 2 3 4 เกิดมาจากการสลับที่ของ 4 3 เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นโดเมนของตัวผกผันความสัมพันธ์นี้ก็จะมี 1 มี 2 มี 3 ตัวที่ซ้ำเรานับเป็น 1 ตัว และ range ก็คือก็จะมี 1 มี 4 มี 2 แล้วก็มี 3 หรือ 1 2 3 4 นั่นเอง สำหรับข้อที่ 2 ก็เช่นเดียวกัน แต่ข้อที่ 2 เราจะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ที่บอกว่าสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ เรามาสังเกตค่าของ x กันก่อน มันคือ -5 1 3 5 หมายถึงว่าโดเมนของความสัมพันธ์นี้ก็คือไปได้เรื่อยๆ ก็คือ -5 -3 -1 แล้วก็ 1 แล้วก็ 3 5 แบบนี้ไปได้เรื่อยๆ สำหรับ range ของความสัมพันธ์นี้ก็จะมี 4 มี 2 มี 0 มี 2 มี 4 มี 6 จะเห็นว่ามันมีเป็น 0 2 4 6 และมันก็สามารถไปต่อได้เรื่อยๆ ตัวผกผันความสัมพันธ์ก็คือเขียนเช่นเดียวกัน แต่เป็นการสลับที่ x กับ y จาก -5 4 กลายเป็น 4 -5 โดเมนของตัวผกผันความสัมพันธ์ก็คือ range ของความสัมพันธ์เดิม ก็คือ 0 2 4 6 และไปต่อได้เรื่อยๆ range ของตัวผกผันความสัมพันธ์ก็คือโดเมนเดิมของความสัมพันธ์นั้น ในที่นี้ก็คือ -5 -3 -1 1 3 5 แต่ว่าก็ไม่มีจุดสิ้นสุดสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกันสำหรับข้อที่ 3 y เท่ากับ2 ลบ 3x ในรูปแบบของสมการเราสามารถหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ได้ 3 แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือ เราเขียนเงื่อนไขว่า y เป็นสมาชิกตัวหน้า x เป็นสมาชิกตัวหลัง จากนั้นเขียนสมการเหมือนเดิม นี่คือแบบที่ 1 จบเรียบร้อย ก็คือแค่สลับจากเดิมเป็น x y สลับเป็น y x แบบที่ 2 ก็คือสลับ yx แต่มีการจัดรูปสมการใหม่โดยให้ x อยู่ตัวเดียว สมการนี้ได้มาอย่างไร ได้มาจากสมการเดิมคือ y เท่ากับ2ลบ 3x แต่มีการจัดรูปสมการใหม่ เราย้าย 3x มาฝั่งนี้ เราย้าย 2y ไปฝั่งตรงข้าม ลบ 3x ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นบวก y ย้ายไปฝั่งตรงข้ามกลายเป็นลบ y จากนั้นเราให้ x อยู่ตัวเดียว เราก็ย้าย 3 ไปหารจากเดิมที่คูณอยู่ย้ายไปหารกลายเป็น2ลบ y ส่วน 3 เพราะฉะนั้นแบบที่ 2 ต่างจากแบบที่ 1 คือการจัดรูปสมการให้ x อยู่ตัวเดียวกลายเป็นในรูปของ x เท่ากับจากเดิมที่เป็น y เท่ากับ ส่วนแบบที่ 3 จะเป็นแบบที่เจอบ่อยก็คือเรายังคงเขียน x y เหมือนเดิม แต่เรามาสลับ x กับ y ในสมการแทน จากเดิมที่ x อยู่ตรงนี้ y อยู่ตรงนี้ เป็นการสลับกลายเป็นตรงนี้เป็น y และเป็น x แทน แต่ว่าตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิม นี่คือ 3 แบบของการเขียนตัวผกผันความสัมพันธ์ในรูปแบบของสมการ ในการหาโดเมนและเรนจ์เราก็จะพิจารณาคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นสมการที่เราจะต้องดูก็คือสมการนี้ในการพิจารณาหาโดเมนกับเรนจ์เราจะเห็นว่า x เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ ยังคงทำให้ได้สมการที่เป็นจริงอยู่ เพราะฉะนั้นโดเมนของตัวผกผันความสัมพันธ์ก็จะเป็นจำนวนจริง หรือลบ infinity ไปจนถึง infinity เลย ส่วน range ของความสัมพันธ์นี้ก็เป็นจำนวนจริงเช่นเดียวกัน เพราะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่บอกว่าค่า y ไม่สามารถเป็นจำนวนใดได้ สำหรับข้อ 4 ให้มาในรูปของสมการเช่นเดียวกัน แบบที่ 1 ก็คือสลับที่ y กับ x ตรงนี้ทุกอย่างเขียนเหมือนเดิม จากนั้นจัดรูปแบบที่ 2 แบบที่ 2 สลับที่ y กับ x เป็นการจัดรูปสมการนี้โดยให้ x อยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้า x อยู่ตัวเดียวเราย้าย y ฝั่งตรงข้าม ก็จะย้ายไปหารก็จะได้เป็น x เท่ากับ 1 ส่วน y แบบที่ 3 ก็คือ x y ปกติ แต่สลับ x กับ y ตรงตำแหน่งนี้แทน ก็จะได้เป็น y เท่ากับ 1 ส่วน x เมื่อเรามาพิจารณาสมการของตัวผกผันแล้ว เราจะเห็นว่า x เนี่ยไม่สามารถเป็น0ได้ ดังนั้นโดเมนของตัวผกผันก็คือเป็นสมาชิกของ real number หรือจำนวนจริงก็จริง แต่ห้ามเป็น0ส่วน y ก็เป็น0ไม่ได้ เพราะว่าตัวข้างบนถูกกำหนดไว้แล้วมันเป็นเลข1เพราะฉะนั้น range ของตัวผกผันความสำคัญก็คือเป็นสมาชิกของจำนวนจริงแต่ไม่เท่ากับ0